ใส่ต้นไทรบูนี่ก็ได้ อ้าโธ่ นี่มันได้กินดิ
โอ้สวัสดีค่ะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเก็บลำไยนำกันเนาะจ้า พ่อบ้านกำลังปีนไป ไปไปไปตัดค่ะ ก็ถือว่าตัดแต่งกิ่งไปน้ำเลยนะคะ ต้นใหญ่ค่ะปลูกโดนแล้วค่ะเบิ่งดกดกเลยค่ะ พูดนะ โอ้โห ค่ะสะอ่อน ลำไยปลูกได้ค่ะบ้านเฮา ปลูกได้สบายสบายเลยค่ะภาคอีสานเนาะจ้าเนาะ อาอิงอยู่ดอนท่านี่เด้อจ้า พนน่ะปลากระบอนบุบบับบุบบับบุบบับอยู่พนน่ะจ้า อันนี้ก็คือเฮาปลูก แนวอยู่แนวกินนะจ้า จ้าต้นมะพร้าวต้นกล้วยค่ะ กล้วย นู่น ต้นยางพาราค่ะ อินทผลัมค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านกำลังหุ่นปลาบอนทั้งพุ่น ค่ะทั้งพุ่นก็มีต้นมะนาวแล้วก็ ต้นอินทผลัมค่ะ ดินฟ้า เทกาเนาะค่ะเนาะม่วงค่ะ ค่ะ ในบรรยากาศธรรมชาติค่ะ โอ้โหเดี๋ยวพ่อบ้านกำลังฟันลงอยู่ค่ะมันพุ่นนะ พุ่นนะ ดก เย่ เย่เย่
ไปเป็นคนมือนี่
<laughs> โอ้ยไฟนี่เสียวจังไดเนาะค่ะนี่เนาะมึงดูนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตำๆก็มีค่ะ พุ่นน่ะโดย ลำไยค่ะ
ไปเป็นคนมือนี่
ปลูก ปลูกรดได้จ้าผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างจ้าภาคอีสานเฮา พื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกซ่อนกันไว้เลยพุ่นน่ะโอ้ยลงมาแล้วค่ะผู้ใดดูปลูกก็บ่อึดอยู่อึดกินจ้า ค่ะปลูกไว้โดนหน้าแล้วค่ะลำไยปลูกเป็น ธรรมชาติอีหลีจ้า อ่าปลูกแบบธรรมชาติจริงๆเลย เนื้อเหอ มีแต่พวงดกๆเราจะเด็ดเอาเลยหักง่ายๆนี่ ลำไยลูกโตๆสวยๆโอ้โห เย่ เย่ได้ลำไยกินแล้ว โอ้เย่
โอ้ยตัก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 
<laughs> หนักมากคน โอ้โห เอาไปแจกพี่แจกน้องแล้วจ้ะ ปั่นกันกินบ่ขายค่ะ เอ้า หักไม่ได้
อุ้ย
ป๊าดนะ สุดยอดเลย สุดยอดของลำไยเลยค่ะ สวยโตๆคุณนะ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ค่ะท่านผู้ชม ดกคุณนะคะ ให้พ่อบ้านเพิ่นตัดให้ เอาไม่ได้ คุณนะ กินไม่หมดแน่เลย
รวมกี่พร้อมกันพุ่น
<laughs> โอ้โห สุดยอดเลยค่ะทองคำถอยไปลูกทองคำจ๋า ทองคำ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 เหมือนเขี้ยวทองคำมากเลย ดูค่ะท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห
ที่ออกไปนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงออกก่อน โอ้ยหล่นเลย ลูกก็จะหล่นนะก็จะเสียดายเก็บเอา อืมเสียดายมากเลยนะเนี่ย
เก็บบัน
อืม มือตำๆกับมี่ค่ะ เนาะ ค่ะ เอาฮักใหญ่ๆยังสละอ้ายฮักโลดเดี๋ยวไปค่อยไปรีที่หลัง
มันบุหรี่ดิ
อืม เออ
หกคือตัว
บ่ อ๋อ ทองคำที่กินบ่ลูกน่ะนะ ไปไหนก็ไปด้วย
กินแล้วอินกินแล้วนี่
กินลำไย <laughs> ค่ะมาเก็บลำไยกันจ้าเมื่อนี้ สงสัยพุ่นนะ เหลือเข่งแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บลำไยกัน
เก็บเก็บ
หักเอาง่ายๆค่ะ ง่ายๆโอ้ยมันดูมันโลนอยู่นี่เสียดาย ลูกใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยอร่อยมาก อ่าพันสีทอง อออยากกินนะแม่ โอ้ยอีหมา อีหมากินลำไย ดูดูเขาจะกิน นี่อย่าง เสริญขึ้นเลยได้ท้องข้ามไหม ถอยไปลูก ขอเก็บลำไยก่อนนะคะ ค่ะขอเก็บลำไยก่อน อือหือ พี่นะพวง โอ้พวงพวงนี้แห้งใหญ่ค่ะท่านผู้ชม อึ๊บ ฮะ อืมโอ้ ลำไยถูกมาก
เป็นโลกคนเดียว
อืม
ไม่บอกไม่รู้
เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่จ้า นาบักม่วง ก็ได้กินบักม่วงแล้วจ้า มะม่วงเขียวเสวย นาหน่อไม้ก็ได้กินแล้วจ้ามีกระไผ่ นี่อันนี้ก็กำลังแตกหนอค่ะ กิมซุง ค่ะ กำลังแตก ก็มี ต้นยางพาราค่ะพ่อบ้านกะได้มากรีดเป็นระยะนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ก็เลย พักไปจ้า ต้นยาง แล้วก็ สระอินโด ค่ะอิงเก็บลำไยมาแล้วจ้า ได้เป็นเต็มเข่งเลยจ้าเอาแค่นี้ก่อน ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันต้นใหญ่ต้นสูงค่ะ เอามาแค่นี้ก่อนก็จะเอาบ่ขายเด้อจ้าก็สิแบ่ง เอาไปวัดพร้อมนะจ้าแล้วก็ เฮ็ด แต่ว่าว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวลำไยสิเวลาสิมีพ่อบอนะจ้าก็จะแบ่งพี่แบ่งน้องกินจ้ามื้อนี้อิงขอ สำนีก่อนเด้อจ้าลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอิง Youtube เด้อจ้าปลูกผลไม้ทุกอย่าง มีอยู่มีกินนะคะ ปลูกได้เลยค่ะ อีสานบ้านเฮาปลูกได้ทุก พืชผลไม้เด้อจ้า